คุณผู้ชมมาดูต้นพลูด่างค่ะ พลูด่าง เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็มีความโดดเด่นที่ลายใบค่ะ ลายใบจะ มีความโดดเด่นสวยงามมากๆค่ะ จัดเป็นไม้ประเภทประเภทไม้เลื้อยค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่ายแล้วก็ เขาจะเป็นไม้ฟอกอากาศได้ได้ดีดีเยี่ยมเลยค่ะ นำไปตัด แต่งใส่ใส่แจกันใส่แจกันปลูกไว้ประดับ ไว้ในบ้านในห้องก็ได้ค่ะในบ้านหรือว่าโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ ปลูกไว้ปนกับ ไม้ไม้มงคลต่างๆตรงเนี้ยค่ะ เขาก็ขึ้นมาขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ สวยงามค่ะ ชอบค่ะชอบชอบพลูด่างเพราะว่า ลายใบเขาสวยงาม มีทั้งสีเหลืองบางครั้งก็มีสีขาวแซมมาด้วย ต้นใหญ่ที่ลงคลิปไปให้ดูเมื่อเช้าเป็นคลิปสั้นๆน่ะนะคะ ตรงนั้นลายใบก็จะเป็นสีสีขาวเยอะ เนี่ยค่ะลายใบเขาจะโดดเด่นมาก แถมเป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยค่ะ ตรงนี้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นพันไม้เลื้อยก็เลยจับขึ้นมาไว้บนบนชั้นเนี่ยค่ะ ต้นเขาก็จะอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ต้นเขาจะอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆถ้าเป็นต้นเล็กๆถ้าเป็นต้นเล็กๆลายใบเขาจะออกอ่าด่างขาว สวยงามมากๆค่ะด่างขาวสวยงามมากๆบ้านนี้ต้นไม้เยอะค่ะคุณผู้ชมต้นไม้เยอะค่ะ ก็นำเสนอให้คุณผู้ชมดู แต่ละอย่างไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะพยายาม เมื่อก่อนปลูกไว้หน้าบ้านชอบปลูกไว้หน้าบ้าน เขาว่ากันว่าคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารให้ปลูก พลูด่างไว้หน้าบ้าน เพื่อเสริม ความเป็นมงคลให้กับตัวเองแล้วก็บ้านเรือนประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็นำเสนอ ต้นใบพลูด่าง เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้ใบที่สวยงาม โอเคนะคะขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอวิดีโอนี้จนจบนะคะขอบคุณมากๆค่ะ